สวัสดีค่ะ วันนี้ขึ้นเขานะคะ
นี่เอาทั้งอยู่ในงามนี่สิ
ขึ้นเขาได้เห็ดหอมนะคะเห็ดไข่
ไข่
ได้ไม่เยอะเนาะอันนี้เห็ดปวกนะคะ เห็ดไข่นะคะ แต่ว่ามันดอกเล็กอยู่นะนี่ เห็ดไข่เห็ดหอมนะคะ ถ้าสมมติว่ามันโตหมดนี้โอ้โหก็คงเต็มนะ นี่ เห็ดไข่เห็ดหอมปิ้งนี่ มัน ได้ไม่เยอะเนาะ อันนี้เห็ดปวก
ว่ากำลังเข้าพาเดินลง
ดอกตูมๆมันเราจะเอาไปต้มไว้แกงพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็มีปูด้วยนะคะ นี่เราต้มไว้แกงนะคะ ใส่หม้อไว้ก่อน ความจริง อยากจะปิ้งป่นนะ แต่ว่าถ่านเราไม่แรง ก็เลยเอาต้มเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกงนะ อุ้ยดอกเล็กมันนะ มันหอมนะ
ใครทำเอ่ย
ใครทำลูก อุ้ยนี่นะคะ หอยนะคะ หอยตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ หอยเลื่อย หอย อันนี้หอยหอม แล้วก็ทอดปลาทู
เฮ้ย เบิ่งกินส้มผักไง
ไข่ ฮะ กินอะไรลูก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
มากินข้าวด้วยกันจ้า
เดี๋ยวต้มผัก
ทางโน้นก็กำลังแกะลำไยนะคะ แกะลำไยเพื่อจะทำของหวานอ่ะป้อนแน่น่ะกินปลาทูนะ
มันมีเฮอปอน
บอกกินเองบ่โอ้กินเอง
อันนี้ คนเก่ง
กินเองอุ้ยเก่งจังเลย
ตบมือเร็ว
ตบมือให้ตัวเองหน่อย กินผักกินผัก
ถ่ายลุงจิมฮะ ไม่ลุงถือ
กินผัก
อืม
เปาเปา เปาเปาเห่าอะไรเปาเปา
อันนี้
อุ้ยนั่งสวยๆหน่อยค่ะ เขาให้นั่งสวยๆค่ะ เอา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 